สวัสดีครับ ผมสุข Accessory Europa Motor วันนี้สุขจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ากล้อง BMW Advance Car Eye ACE 3.0 Pro ครับ การตั้งค่าการบันทึกเสียงภายในรถนะครับ เข้ามาที่ตัวหน้ากล้องนะครับ จะมีไมโครโฟน สัญลักษณ์ไมโครโฟนนะครับ กดเปิดทีหนึ่งไฟสีส้มติด แสดงว่ากล้องบันทึกเสียงภายในรถ ถ้าลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวกดปิดครับ ไฟสีส้มจะดับ ต่อมาการตั้งบันทึกไฟล์วิดีโอขณะขับขี่ เข้ามาที่ Home กดยืนยัน เข้ามาโหมดการตั้งค่า เลือกหัวข้อการบันทึกการตั้งค่า โหมดขับขี่ เข้ามาใช้โหมดต่อเนื่องครับผม ต่อมาโหมดการจอดรถ ใช้เป็น G sensor เท่านั้น ความเซนซิทีฟของโหมดขับขี่ใช้เป็นระดับเดียว ความไวของโหมด G sensor โหมดการจอดรถแนะนำให้สูงสุด ความแตกต่างระหว่างความไวของ G sensor ในโหมดขับขี่ เนื่องจากกล้องถูกบันทึกต่อเนื่องแล้ว ส่วนความไวของ G sensor ในขณะโหมดจอดรถแนะนำให้เต็มเพื่อความปลอดภัยของรถลูกค้า หากลูกค้าติดปัญหาด้านใดสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ